สมเด็จพระวรรณรัตน์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารเป็นประธานในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 8 ประจำปี 2564 โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคมพร้อมด้วยนายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมประชุมณ ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานคร หลังการประชุมมหาเถรสมาคมนายสิบบวรแก้วงามผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในฐานะโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแถลงผลการประชุมในประเด็นที่น่าสนใจประกอบด้วย ที่ประชุมเห็นชอบแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเห็นชอบการขอคัดเลือกประธานกรรมการบริหารศูนย์ประสานงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งประเทศไทย และมหาเถรสมาคมเห็นชอบการเพิ่มมาตรการว่าด้วยการจัดงานสงกรานต์ภายในพื้นที่บริเวณวัดโดยให้ใช้มาตรการเดียวกับที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กำหนดไว้คือห้ามเล่นน้ำสาดน้ำฉีดน้ำทั้งให้จัดกิจกรรมในที่โล่งแจ้งส่วนการสรงน้ำพระในที่แคบให้วัดวางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเร่งรัด
เรื่องแรกครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปกครองคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตนะครับ สมเด็จพระวรรณรัตน์ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุต ท่านได้ แจ้งต่อที่ประชุมนะครับเรื่องของการเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการ ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ธรรมยุตนะครับ ก็ตามที่ สมเด็จพระธีรยานมุนีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาค 1 2 3 และ 12 13 ธรรมยุต รายงานตามที่พระเทพมงคลโสพล เจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาธรรมยุต เสนอว่า พระมงคลรัตนมุนี อายุ 89 พรรษา 69 เจ้าวาดวัดราชบำรุงตำบลสิงหนาถ อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่มีพรรษาการมาก และยังคงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ สมควรที่จะได้รับการยกย่องเชิดชูให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาธรรมยุต เรื่องที่2ครับก็ยังอยู่ในเรื่องของการปกครองคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตนะครับสมเด็จพระวรรณรัตน์ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุตนะครับเสนอต่อที่ประชุมเรื่องแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองหนองคายธรรมยุต เรื่องนี้นะครับก็ได้เสนอตามที่พระเทพสารเมธี ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาค 8 ธรรมยุต รายงานตามที่พระกิตติสารโสพล เจ้าคณะจังหวัดหนองคายธรรมยุต เสนอ พระครูปริยัติ สารโสภิต อายุ 52 พรรษา 32 เจ้าวาดวัดหนองงง เฉลิมมงคล ตำบลวัดหลวง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอ ด้วยความเรียบร้อยมาโดยตลอด แม้อายุยังไม่ครบ 80 ปี เห็นสมควรยกย่อง เชิดชูให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองหนองคายธรรมยุต เรื่องนะครับก็ยังอยู่ในคณะสงฆ์ธรรมยุตนะครับ สมเด็จพระวรรณรัตน์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุตนะครับท่านได้แจ้งต่อที่ประชุมในการเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบ้านแท่นธรรมยุตนะครับ ก็เสนอตามที่พระพรหมวิสุทธาจารย์รักษาการแทนเจ้าคณะภาค 11 ธรรมยุตรายงานตามที่ พระสุวีระยานเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิธรรมยุต เสนอว่าพระครูประพัฒน์ ชัยกุล อายุ 80 พรรษา 52 เจ้าคณะตำบลบ้านเต่า เขต 1 ธรรมยุต วัดชัยชุมพล ตำบลบ้านเต่า อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ ได้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเจ้าคณะตำบลด้วยความเรียบร้อยมาโดยตลอดจนมีอายุครบ 80 ปี เห็นสมควรยกย่องเชิดชู ให้สูงยิ่ง ขึ้น ให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบ้านแท่นธรรมยุตเรื่องแรกครับที่อยู่ในระเบียบวาระการประชุม ซึ่งเสนอที่ประชุมมหาเถรสมาคมเพื่อโปรดทราบนะครับก็คือเรื่องของการรายงานคัดเลือกประธานกรรมการบริหารศูนย์ประสานงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งประเทศไทย หรือชื่อย่อว่า สปท.นะครับ เรื่องนี้นะครับ ศูนย์ประสานงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งประเทศไทยเนี่ย นะครับ ได้แจ้งว่า พระธรรม มังคลาจารย์ ประธานกรรมการบริหารศูนย์ประสานงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งประเทศไทยนะครับได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2564 เป็นเหตุให้ตำแหน่งประธานกรรมการบริหารสปท.ว่างลงนะครับและคณะกรรมการก็ได้มีการประชุมมีมติอย่างเป็นเอกฉันท์ คัดเลือกพระเทพสิทธิมงคล วัดตะโปตารามอำเภอเมืองระนองจังหวัดระนอง ให้ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารสปต.ตามวาระที่เหลืออยู่
มีอะไรเปลี่ยนแปลง
เรื่องสงกรานต์อย่างนี้ครับเรื่องสงกรานต์เนื่องจากว่าตอนที่เราทำมติ สงกรานต์เนี่ยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับโดยท่านรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมท่านอิทธิพลคุณปลื้มนะครับท่านก็เป็นประธานที่ประชุมและก็ได้มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมนะครับ ซึ่งในตอนที่ กระทรวงวัฒนธรรมประชุมเนี่ยตอนนั้นปรากฏว่า รัฐบาลยังไม่ประกาศมาตรการสุดท้าย ของการ ควบคุมดูแลหรือมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนะครับ แล้วกอบกับเราเองก็ได้ใช้มติส่วนหนึ่งนะครับใช้มติส่วนหนึ่งของกระทรวงวัฒนธรรมและก็ส่วนหนึ่งที่เราเคยห้ามจัดกิจกรรม มาบูรณาการกันนะครับ แต่เมื่อมาบูรณาการกันแล้วเนี่ยปรากฏว่าก่อนเข้าประชุมมส.เนี่ย มันมีมติของรัฐบาลนะครับ ที่ ให้เล่นสงกรานต์ได้ ไม่ใช่เล่นไม่ได้เล่นได้ แต่มีข้อแม้ว่าห้ามฉีดน้ำห้ามเล่นน้ำ นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยการจัดประเพณีสงกรานต์ก็เป็นที่ทราบกันนะครับว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยโดยบ้านนอกเรานะครับหรือในต่างจังหวัดเนี่ย ก็จะใช้วัดเนี่ย นะครับ ทั้งเป็นที่เล่นสงกรานต์ทั้งเป็นที่ทำบุญทั้งเป็นที่ ฟังธรรมทั้งเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจคือครบวงจรอยู่ที่วัดนะครับทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ทางมหาเถรสมาคมนะครับหลังจากที่ มีมติ ได้มีประชุมไปแล้วและมหาเถรสมาคมเห็นชอบไปแล้วเนี่ยนะครับ ผมเองก็ได้ ปรึกษาหารือนะครับว่าเราจะเพิ่มเติม รายละเอียดบางเรื่องเข้าไปนะครับ ทางมหาเถรสมาคมก็ไม่ขัดข้องเพราะท่านมองว่าการเพิ่มเติมเข้าไปและทำให้ มาตรการมันเข้มงวดกวดขันและเข้มข้นมากขึ้นและสามารถปฏิบัติได้เนี่ยนะครับก็ควรจะเพิ่มเข้าไปเพราะนั้นเนี่ยในมติเดิมที่เคยมีเราไม่มีคำว่าห้ามเล่นน้ำและฉีดน้ำในวัด เราก็เลยเพิ่มตรงนี้เข้าไปนะครับส่วนในที่ปรับเปลี่ยนข้อความจากที่บอกว่าห้ามจัดในที่แคบๆพี่น้องสื่อมวลชนคงจำได้นะครับ ห้ามจัดในที่แคบๆเราก็พูดได้ชัดให้ พระคุณท่านเนี่ยในแต่ละวัดแต่ละวัดเจ้าวาดวัดเนี่ย ท่านไม่ต้องแปลท่านปฏิบัติได้เลยเราก็บอกว่า ให้ท่านในจัดในที่โล่งแจ้ง นะครับจัดในที่โล่งแจ้งที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกหรือจัดกลางแจ้งอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อ ท่านไม่ต้องไปตีความว่าเอ๊ะในศาลาการประเรียนดีไหมอะไรดีไหมเราบอกท่านให้ชัดชัดกันออกไปนะครับแล้วก็ที่เป็นโค้ดในเชิงของภาษาอังกฤษนะครับที่เป็นคำย่อเนี่ยซึ่งโดยส่วนใหญ่ถ้าไปอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นว่า เอ๊ะตกลงอันนี้คืออะไรอันนั้นคืออะไรเราก็อธิบายตัวย่อของแต่ละตัวเขาบอกกันมาชัดๆว่า หนึ่งท่านจะต้อง ตัดจัดนะครับ จะต้องช่วยกันวางมาตรการในการป้องกันที่สำคัญไม่ว่าหนึ่งเริ่มตั้งแต่การเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับหรือเว้นระยะห่างทางบุคคลตามที่กำหนดก็คือ1เมตรคูณ1เมตร 2ท่านจะต้องกำหนดให้มีจุดคัดกรองนะครับซึ่งเราถือเป็นเรื่องสำคัญ นะครับต้องกำหนดให้มีจุดคัดกรองการวัดอุณหภูมิ 3 ทุกคนจะต้องสวมแมส นะครับทุกคนจะต้องสวมแมส 4 จะต้องกำหนดให้มีเจลมีแอลกอฮอล์หรือมีอ่างล้างมือไว้ นะครับ นี่คือประเด็นสำคัญหลังจากนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องพิจารณาเป็นกรณีพิเศษเลยในวันนั้น ก็คือ การกำหนดตัวบุคคล นะครับการกำหนดตัวบุคคล ในการที่จะเข้าไปเยี่ยมชมเข้าไปกราบพระเพื่อความเป็นสิริมงคลในถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในศาลาการประเรียนไม่ว่าจะเป็นในอุโบสถหรือพระอุโบสถ ตรงเนี้ย ให้วัดเนี่ยดำเนินการอย่างเข้มงวดกวดขันในการที่จะ กำหนดจำนวนตัวบุคคล ให้เหมาะสมกับสถานที่โดยยึดหลักตาม มาตรการ ที่รัฐกำหนดนะครับ ก็คือ1คูณ1เมตร แล้วประการสุดท้ายเราขมวดท้ายไว้เลยครับ เพื่อไม่ให้ท่านโทรมาสอบถามอีกว่าจังหวัดเราจัดได้ไหมจังหวัดนี้จัดได้ไหม ขมวดท้ายไว้เลยว่าทั้งนี้ ให้จังหวัดปฏิบัติตามมาตรการ นะครับตามมาตรการตามคำสั่งของจังหวัดหรือท้องถิ่นนั้นๆถามว่าเอ๊ะทำไมต้องกำหนดรัฐหรือของท้องถิ่นนั้นๆ เช่นยกตัวอย่างนะครับอย่างจังหวัดนครปฐมเนี่ยเขาจะมีมาตรการกลางของจังหวัดนะครับเขาจะวางมาตรการกลางทุกอำเภอทุกท้องที่ต้องปฏิบัติอย่างนี้แต่บางท้องที่เขาเข้ามาวางมาตรการเพิ่มเติมเข้าไปอีกหากว่าท้องที่นั้นเป็นท้องที่ที่อยู่ ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับเช่นยกตัวอย่าง อย่างในเขตอื่นๆหรือในจังหวัดนครปฐมจังหวัดอำเภออื่นเนี่ย เขาก็ปฏิบัติตามมาตรการจังหวัด แต่อำเภอพุทธมณฑลเนี่ยปฏิบัติตามมาตรการจังหวัดแล้ว อำเภอพุทธมณฑลจะต้องมาลง รายละเอียดเพิ่มเติม เนื่องจากว่ามีทั้งสถานศึกษามีทั้งแหล่งประกอบการและก็ อยู่ในพื้นที่ ที่เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดต้องพูดงี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกทมไม่ว่าจะเป็นสมุทรสาครอย่างนี้เป็นต้นครับเพราะนั้นจึงกำหนดไว้ว่าให้พิจารณาตามมาตรการของจังหวัดและก็มาตรการของท้องถิ่นนั้นๆด้วยนี่คือสิ่งที่เพิ่มเข้าไปในวันสงกรานต์